ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว อ่าสวัสดีครับเบียร์ Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Sword of Justice นะครับผม วันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงการอัพ patch นะครับ วันนี้มีคนถามมาอ่าอย่างพวกเรื่องของอะไรรองทงรองเท้าฟางอะไรอย่างเงี้ยที่ยังเก็บไม่ได้มันต้องรออัพ patch ก่อนมันจะมันจะเขียนอยู่แล้วฮะหนึ่งจุดหนึ่งสี่อย่างเงี้ยอ่า ตอนเนี้ย patch ของเราอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับ เพื่อนๆจะต้องรอ patch เดือนหน้า เป็นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะครับ ก็คือสรุปง่ายๆก็คือเดือนหน้าเนี่ยมีพระชายเข้ามาแล้วสำหรับเอ่อคนที่อยากเล่นพระแต่อยากเล่นตัวผู้ชายเพราะเพราะว่าเป็นผู้ชายก็อยากเล่นตัวผู้ชายใช่ไหมก็พอเข้าใจอยู่นะครับอ่าแล้วก็ส่วนในเดือนมีนาเนี่ยอันเนี้ยบอกไว้เลยว่าอัพ patch หนึ่งจุดสองศูนย์ ครับมีอะไรทำเยอะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองศูนย์ มีอะไรบ้างกระบี่สายฟ้าอ่ะอันนี้คนรอเยอะอ่ะหนึ่งอ่ะต่อไปเป็นส่วนบัตรเปลี่ยนอาชีพบัตรเปลี่ยนอาชีพจะมีให้ฟรีเลย ให้เราสามารถเข้าไปเล่นได้ทดลองสองอาทิตย์ครับอันนี้พูดถึงเซฟนอกมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะเซฟเซฟนี้หมีไม่แน่ใจแต่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นบัตรขายอาชีพบัตรเปลี่ยนอาชีพมาตอนไหนก็คือเดือนเอ่อมีนานั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวจะมีเปลี่ยนเพศแต่ว่าเปลี่ยนเพศกับใบเปลี่ยนอาชีพคนละตัวนะแต่ว่าใบเปลี่ยนเพศจะเข้าทีหลังอ่ะก็ประมาณนี้แหละครับเผื่อใครที่แบบว่ากำลังอยากจะเปลี่ยนอาชีพโอ้มีคนถามเยอะมากใต้คอมเมนต์เยอะมากเปลี่ยนอาชีพสรุปคือเดือนมกเอ่อมีนานะครับก็ตอนนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่ห้าเองนะ <laughs> ก็อีกยาวเลยว่ะอีกสองเดือนยี่สิบห้าวันเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆก็สู้ๆแล้วกัน ก็มีถึงบอกไงเกมนี้ให้เลือกอาชีพดีๆตั้งแต่แรกเห็นนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วน quest ต้นไม้อ่า quest จบของทุ่งเซียงจูเลยแล้วกันนะ quest นะครับของเมืองทุ่งเซียงจูนะครับก็คือการคืนชีพต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับเอ้ยตัวเราไปที่ไหนก็ทำให้โลกนี้มันน่าอยู่ขึ้นนะครับแต่ว่า <laughs> ตัวเรานี่ก็ยังแปลกๆนะแพ้บัณฑิตแพ้อะไรก็ไม่รู้เขาเรียกเขาเรียกว่าถ้าเกิดสมมติชนะหมดเลยมันก็มันก็ไม่ดราม่าใช่ไหมล่ะเออก็เลยอาจจะต้องประมาณนี้นะครับจุดอ่าต้นไม้ของเซียงจูอยู่ตรงจุดหมีเลยนะครับซึ่ง warp มาก็จะเจออยู่แล้วนะพอมาตรงนี้เสร็จเนี่ยมันจะเจอน้องหลัวๆใช่ไหมครับนี่กดเลยครับนี่หมุนน้องหลัวๆหมุนติ้วเลยเฮ้ยเอาหมุนหมุนหมุนเจ้าสำนักเตรียมกล่องดีๆไว้มากมายอยากให้เอ่ออีอูอีอูกับเจ้าสำนักไหมอีอูอีอูมันแปลว่าอะไรวะก็เอาเป็นว่ามาทำ quest ตรงนี้ทุกวันครับมันจะมีอยู่สาม quest ใช่ป่ะก็สรุปจบ quest เนี่ยก็คือสาม quest แต่หมีไม่แน่ใจนะว่ามันจะต้องผ่าน quest อะไรบ้างแต่ว่าอันนี้พูดถึงที่หมีทำนะถ้าเกิดเพื่อนๆที่ทำสาม quest จบแล้วมันมี quest ต่อก็แปลว่าใช้ได้ถ้าไม่ได้ก็คือต้องให้ส่งหินครับแล้วก็ทำ quest ที่สามเนี่ยมันจะไปบอกว่าทุ่งเขาใช่ป่ะแต่ปกติสาม quest มันก็พาไปทำอยู่แล้วถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ควรจะต้องผ่าน quest ยอดเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ quest ของน้องเนี่ยสาม quest เห็นน้อง เออเห็นเห็นหลัวๆมันพูดเหมือนกันนะบอกบอกว่าเราจำเป็นต้องผ่านหินเอ่อ quest หินศิลาสักอย่างเนี่ย quest ของหลัวๆสาม quest แล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะมี quest จบ เอ่อปลูกต้นไม้เนี่ยก็ลองให้มาคุยกับเจ้าบวงแห่งจิตวิญญาณครับข้างๆต้นไม้เนี่ยแหละครับคุยเสร็จก็เลือกคำสั่งส่งหินครับ วิธีการเก็บศิลาสี่ สี่ที่เนี่ยหมีบอกไปแล้วแล้วก็วิธีใส่ศิลาอีกสี่ที่อันนี้บอกไปแล้วลองไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับก็จบแค่นี้ครับอ่ะเสร็จแล้วก็พอเราพอเราคุยเสร็จแล้วเนี่ย พอเราทำสาม quest เสร็จแล้วนะครับเห็นไหมมันก็จะมี quest ขึ้นมาเป็นกำเนิดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมเข้าใกล้ๆจุดผิดปกติในทุ่งนะครับอ่ะเราก็ไปเลยครับ หมีคิดว่าแค่ทำสาม quest ของโรหลัวเสร็จสามวันเนี่ยแล้วก็เป็นในส่วนการส่งศิลาแล้วก็มีไม่แน่ใจต้องไปซ่อมหรือเปล่านะต้องต้องลองดูนะครับ เพราะว่าตัว quest มันไม่ได้บอกว่ามันต้องจบ quest อะไรบ้างเลยแหละเออหมีก็เลยสรุปไม่ได้แต่ quest ที่เนี่ยแม้ว่าแม้ว่าจะเป็นในส่วนเออเพิ่มค่าความสนิทเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยนี่หมีก็มีอนุญาตแนะนำไปแล้วใช้เวลาแค่สิบนาทีเอง ถ้าเกิดมันต้องใช้อะนะเออก็ลองสามารถดูได้นะครับ อ่าเขาก็จะให้กลับมาที่ไหนแล้วครับเนี่ยจึ๊กกระดึกกระดึกกระดึกดูกระต่ายสุดคิ้ว กระต่ายมีตอนนี้มีกระต่ายสิงโตด้วยนะครับเพื่อนๆเปิดกันหรือยังวะ อ่ะเนี่ยแหละครับ
那里好像有一块墓碑。
ตรงนั้นเหมือนมันจะมีแผ่นดินแผ่นหินหลุมศพนะครับ อ่ะเขาก็จะให้เราแบบมาสำรวจแผ่นหินหลุมศพนะครับ จริงลูกสาวกำพร้าไว้เติบโตเร็วอ๋อเป็นเนื้อเรื่องนี่เองครับโอเค
若按
而要人沉睡至今，
อ่ะรุ่นพี่เรามาด้วยอูฉิง
直到今日。
อูฉิงก็จะเล่าเนื้อเรื่องความเป็นประวัติมาของต้นไม้นะเพื่อสามารถฟังได้นะของมีมีไม่ค่อยสนใจเนื้อเรื่องเท่าไหร่ ปกติมีสายต่อสู้มากกว่า ถ้าฟัง quest นี้เสร็จก็น่าจะเป็นจบจบเอ่อ map นี้หมดแล้วแหละเพราะว่ากล่องเกิ่งเราก็เปิดหมดแล้วนะครับ
难道他没醒？
อ่ะกลับมาที่ต้นไม้นะครับ
小心！
อ่ะต่อสู้อีกแล้วเหรอเขาเขียนว่าต่อสู้เอาละพอต่อสู้ขึ้นมานี่โอ้โห ต่อสู้ต้นไม้นี่หูผึ่งเลยครับ สู้เลยใช่ไหมเนี่ยหรือไงครับพี่ โอ้โหสู้นะครับอ๋อต้นไม้ตัวนี้คงไม่ได้คงไม่โหดเหมือนตัวนะโอ้โห
闭目九天，
ออกแนวธรรมดามากเลยครับไอตัวข้างล่างตบตบทีหายเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ
软妖打败坏东西。
ตัวหลวงไม่ต้องช่วยหรอกครับแค่นี้เองสบายมากโอเค อ่ะนึกว่าตายแล้วยังไม่ตายเหรอ
七。
ไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจ แอะ ต้นไม้ได้มีขาด้วยว่ะ เอาเรื่องว่ะ
你们不要走！软软，不能去！不是让你保护好大树吗？大树，那现在他
也
月牙儿。
กำเนิดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อ๋อให้เรากดแสวงพลังครับงับเอพูดคุยเกี่ยวกับอูชิงโอเคครับรุ่นพี่เราฉลาดนะเขาบอกอูชิงเป็นอัจฉริยะหนึ่งในร้อยปีจะมีสักคนหนึ่งขนาดนั้นเลยวะ
吃麦中。
如果
เห็นแกแก้รหัสแล้วเหเก่งนะครับ
临行赠你此，
โอเคครับเอาเปลือกหอยพระจันทร์ไปเลยครับรุ่นพี่
我再先去。喂，嗯。
จัดไปครับเอาปลาดาวไปด้วย <laughs> เอาไปครับ
好了。
เสร็จแล้วครับโอ้โหรุ่นพี่เราอย่างเก่งอะแป๊บเดียวอ่ะมี quest ต่อเปลือกหอยหลากหลากสีอืมน้องวาดรูปน่ารักเชียวโอเคเสร็จภารกิจเรียบร้อยครับต้นไม้ใหญ่สามทิศไม่ไม่ไม่คือเอาสองอาทิตย์กลับมา รอกันนานเลยใช่ไหมล่ะหมีก็เข้าใจได้อยู่นะครับอ่าก็เป็นเอาว่าจบ quest เรียบร้อยสำหรับ quest ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมมีอะไรทำต่อไหมไม่มีแล้วตอนนี้หมีไม่เหลืออะไรแล้วรออีกแปดสิบสี่วัน <laughs> แปดสิบสี่วันกูตายก่อนอ่ะจบ quest หมดแล้วหมีทำหมดแล้วอะเออเนี่ยเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วไม่รู้ทำอะไรแล้วจริงๆนะอาจจะต้องแบบไปลงทงลงถ้ำสะสมของพวกนี้อันเนี้ยยังยังอันนี้มันอยู่ที่การสำรวจเลยครับอันนี้หมีขี้เกียจเอาแผนที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็จะได้ของครบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีลองไปดูที่นี่ต่อดิมีอะไรต่อไหมไม่มีก็คือจบ quest แล้วครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เอ่อก่อนที่มันรับ quest อะมันจะมีเอ่อย้อนอดีตทำให้เห็นครับว่าต้นไม้ตอนที่แบบอ่ามันเต็มมันโตเต็มสมบูรณ์เนี่ยเป็นยังไงนะประมาณนี้นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละจบกันเพียงเท่านี้เอาดูวะไม่มีอะไรแล้วครับจบแล้วอ่าก็ขอให้คนเล่นเกม Sword of Justice อย่างมีความสุขนะครับตอนนี้ก็คงไม่เหลือไกด์ทำแล้วแหละสำหรับเกมนี้เดี๋ยวรออัพ patch ใหม่เหมือนเดิมนะครับ